รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ ให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
วัฒนธรรมจะอยู่ได้ต้องอาศัยการท่องเที่ยวค้ำจุน วัฒนธรรมเป็นสินค้าชิ้นเอกของการท่องเที่ยว
วิถีชีวิตของคนในชุมชนมีแล้วกินไม่หมดหาใหม่ไม่ได้ คนแก่ตายไปรุ่นลูกรุ่นหลานต้องต่อยอด
ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับของที่เราหาดูยากณปัจจุบันมาดูได้ที่เมืองเก่าตะกั่วป่าค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมืองตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ แต่เดิมเมืองตะกั่วป่าเคยมีฐานะเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยครับ เมืองตะกั่วป่ามีอารยธรรม มีสถาปัตยกรรมที่เจริญรุ่งเรืองครับ ครั้งหนึ่งเมืองตะกั่วป่านะครับ เคยเป็นหัวเมืองด้านการค้า หัวเมืองด้านเหมืองแร่ มีอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองมีตั้งแต่วัดนะครับ ศาลเจ้า โรงเรียน และสถาปัตยกรรมต่างๆ มากมายครับ สถาปัตยกรรมความเจริญรุ่งเรืองเหล่านี้นะครับที่ถูกส่งต่อมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หากเราไม่สนใจก็คงเป็นเพียงแค่ซากของอารยธรรม แต่ถ้าเรานำสิ่งนั้นนะครับกลับมาศึกษา และส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างถูกต้องอย่างถูกวิธี สิ่งนั้นจะทำให้เมืองตะกั่วป่ากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ
ตะกั่วป่านะคะเป็นเมืองเก่านะคะซึ่งอยู่ในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเป็นเมืองมีเสน่ห์ ชวนให้ติดตามวิถีชีวิตของคนในชุมชน ไม่ว่าเป็นวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมนะคะใครมาแล้วก็อยากจะ รู้ความเป็นไปของ เมืองเก่าของตะกั่วป่านะคะ
ใครมาถึงตะกั่วป่าก็ต้องอยากรู้ความเป็นมาของเมืองแห่งนี้ ที่นี่มองไปทางไหนก็จะมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ทั้งอาคารเก่ารูปทรงสวยแปลกตา อาหารประจำถิ่นที่หลากหลาย รวมถึงสถานที่ที่บอกเล่าเรื่องราวครั้งเก่าก่อนของเมืองแห่งนี้ครับ
สถานที่สำคัญนะคะอย่างเช่น โจรเจ้าเมืองนะคะโจรเจ้าเมืองท่านพญานุชิตนะคะซึ่ง มีกำแพงนะคะเป็นเจ้าเมืองตะกั่วป่าในสมัยก่อนนะคะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือกำแพงนั้นเราจะสร้างด้วยน้ำอ้อยกับดินแดงนะคะไม่มีโครงเหล็กมีอะไรนะซึ่งปัจจุบันนี้เราสามารถไปสัมผัสดูได้ซึ่งเราจะหาดูได้ยาก นะคะถ้าใครสนใจเกี่ยวกับของ โบราณหรือว่ากำแพงเมืองเก่าหรือที่เราหาดูยากณปัจจุบันนะเราสามารถยังมาดูได้ที่เมืองเก่าตะกั่วป่าค่ะ
ตรงนี้คือจวนเจ้าเมืองเก่าและกำแพงค่ายนะครับ สร้างขึ้นในสมัยพระยาเสนานุชิต ผู้ว่าราชการเมืองตะกั่วป่านะครับ หรือเดิมชื่อเมืองตะโกลานะครับ เป็นหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองนี้ในอดีตนะครับ ซึ่งเมืองนี้ในอดีตเคยเป็นหัวเมืองท่าทางการค้าขาย และเป็นเมืองท่าในการทำเหมืองแร่นะครับกำแพงเมืองแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นด้วยความรักความสามัคคีของชาวบ้านนะครับ วัสดุที่นำมาใช้ก็เป็นกรวดหินดินทราย ผสมกับปูนนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในเมืองเมืองนี้ครับ สถานที่ต่อไปไม่ไกลจากกำแพงจวนเจ้าเมือง เป็นบ้านอายุกว่า100 ปี ตั้งตระหง่านสวยสะดุดตา เดิมทีบ้านหลังนี้เคยเป็นของผู้สำเร็จราชการเมืองตะกั่วป่า ซึ่งเป็นหลานของพระยาเสนานุชิตอีกด้วยครับ บ้านหลังนี้คือบ้านขุนอินครับ สร้างขึ้นราวปี 2460 นะครับ เป็นบ้านของขุนอินคีรีหลานของพระยาเสนานุชิตนะครับ ขณะดำรงตำแหน่งในอำเภอเมืองตะกั่วป่าครับ ราวปีพ.ศ. 2464 ถึงปีพ.ศ. 2469 ครับ บ้านหลังนี้สร้างขึ้นในสไตล์ชิโนโปรตุกีส สร้างโดยช่างฝีมือชาวจีนครับ ปัจจุบันอยู่ในการดูแลของครอบครัวนนครครับ
แล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็เป็นวัด ใหม่ หรือว่าเราเรียกตามบ้านเป็นวัดใหม่แต่ที่จริงเป็นวัดเสนานุชนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นวัด ที่เป็นกำแพงล้อมรอบเราเลยเรียกว่าเป็นวัดกำแพงแต่ณปัจจุบันนี้เราเรียกเป็นวัดเสนานุชนะคะตามที่ผู้สร้างนะคะ
วัดเสนานุชรังสรรค์ครับวัดเก่าแก่ของเมืองตะกั่วป่านะครับสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระยาเสนานุชิตครับภายในวัดนะครับก็จะมีโบสถ์แล้วก็งานศิลป์อีกมากมายนะครับที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยครับ
วัดเสนานุช หรือวัดใหม่กำแพงสมัยก่อนที่เขาเรียกกันนะฮะสร้างขึ้นประมาณรัชกาลที่3นะฮะคือด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ในช่วงนั้นมองเห็นแล้วว่าการที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองก็คือการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่จะลงให้คนได้อยู่ภายใต้ความจงรักภักดีแล้วก็อยู่กันด้วยความผาสุกสามัคคีนะฮะ ฉะนั้นจึงมีการ สร้าง วัดนะฮะสังเกตได้ว่าวัดใหม่กำแพงหรือวัดเสนานุชที่เราเห็นอยู่เนี่ย จะมีแบบแผนเดียวกับวัดมหันพารามที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็เป็นวัดที่ได้รับพระราชทานเครื่องสังเค็ด คำว่าเครื่องสังเค็ดก็คือเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับกิจของสงฆ์ในอุโบสถ จะมีธรรมาสน์ ตั่งและก็ตู้พระไตรปิฎกนะฮะ ซึ่งเป็นอนุสรณ์ในพิธีพระราชทานเพลิงนะครับ ของรัชกาลที่5นะฮะสังเกตได้ว่าที่ด้านหลังของธรรมาสน์ที่พระราชทานจะมีพระนาภิไธยจปรนะครับ ซึ่งนับว่า เป็น ตะกั่วป่าเหมือนกับเมืองใต้ร่มพระบารมีนะครับ
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ร้อยกลองบทนี้เรามักเห็นในวัดวาอารามต่างๆเพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าบ้านและวัดนั้นขาดกันไม่ได้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนที่เข้ามามีบทบาทเป็นอีกหน่วยหลักทางสังคมดั่งคำไทยที่มักพูดว่าบวรหรือบ้าน วัด โรงเรียนนั่นเองครับ
โรงเรียนเต้าหมิงนี้สร้างขึ้นเพื่อให้ลูกหลานของชาวจีนโดยการที่ว่า พวกพ่อค้าที่เข้ามาค้าขายเกี่ยวกับเหมืองแร่อย่างเช่นมาจากระนองภูเก็ตตะกั่วป่า คือมาลงทุนสร้างเพื่อให้ลูกหลานคนจีน เพราะว่าคนจีนเมื่อก่อนเราเรียกเป็นกุลีนะคะเข้ามาทำงานก็มาแต่งงานกับคนพื้นถิ่นมีลูกมีหลานเขาก็เลยสร้างโรงเรียนนี้ไว้สำหรับลูกหลานให้เรียนภาษาจีนนะคะเพื่อจะไม่ให้ลืมถึงความเป็นมาของตัวเองนะคะ
โรงเรียนเต้าหมิงอาคารสีเหลืองสดใสนะครับที่อยู่ด้านหลังผมเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของเมืองตะกั่วป่านะครับเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งแรกและแห่งเดียวของเมืองตะกั่วป่าเกิดจากคหบดีคนรวยชาวจีนนะครับที่มาอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับได้รวบรวมกำลังทรัพย์สร้างโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมาครับเปิดทำการราวปี 2463 และเพิ่งปิดตัวลงไปเมื่อราวปี 2540 ที่ผ่านมาครับโดยตัวอาคารนะครับได้รับการดูแลให้อยู่ในสภาพดีมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาตลอดนะครับปัจจุบันอาคารแห่งนี้ได้รับการดัดแปลงทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมครับ
การบริหารจัดการของโรงเรียนเต้าหมิงไม่ได้อาศัยภาครัฐเข้ามาด้วยบริหารจัดการ การบริหารโรงเรียนเต้าหมิงมาจากเฒ่าแก่เหมืองที่อยู่ที่นี่ หนูทำเหมืองหนูทำเหมืองหนูทำเหมืองเป็นเฒ่าแก่ที่นี่ก็เป็นคณะกรรมการของโรงเรียน ทุกคนไปทำเหมืองหนูได้แร่เท่าไหร่10 หาบหนูจะต้องเอาเงินมาหาบละ1 บาทมาช่วยโรงเรียน บริหารจัดการโดย ข้าบดีที่อยู่ในเมืองตะกั่วป่าเมื่อวันหนึ่งเกิดรัฐบาลเขาเกิดเรื่องของ สิ่งแวดล้อมเขาก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็การขุดแร่ขึ้นมานี่มันก็เป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พอเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเกิดขึ้น ถามว่าแร่มีไหม
แร่มีแต่เขาไม่ให้ขุดี
ม ตะกั่วป่าแร่ยังมีเยอะ
ซึ่งตะกั่วป่านี้ได้รับขนานนามว่าเมืองราชทรัพย์นะฮะอันนี้พออ่านไปเจอรู้สึกมันทรงคุณค่าเสียเหลือเกินเพราะสมัยก่อน เรานึกว่า ในแผ่นดินพระนั่งเกล้ามองเห็นแล้วว่า ทรัพยากรที่จะทำเงินเข้าท้องพระคลังอย่างมหาศาลแล้วสามารถมาบริหารจัดการ เกี่ยวกับ กิจการแผ่นดินไม่มีสิ่งไหนที่จะมีค่าเท่ากับดีบุก
สถานที่ต่อไปที่บอกเล่าเรื่องราวของเมืองตะกั่วป่าคือสะพานแห่งหนึ่งที่มีจุดเริ่มต้นจากเหมืองแร่ดีบุกครับ
แล้วก็มีสะพานเหล็กซึ่งมีความยาว 200 เมตร สะพานนี้พิเศษก็คือเราสร้างมาจากเหล็กที่เราลื้อมาจากเรือขุด ส่วนเหล็กนั้นเราสั่งซื้อมาจากปีนัง ซึ่งปีนังก็น่าจะสั่งซื้อมาจากประเทศจีนอีกทีหนึ่ง มีคุณสมบัติคือเหล็กนั้นหนาแล้วก็ไม่ขึ้นสนิม ที่เขาสร้างไว้เพื่อ ครั้งหนึ่งระลึกเป็นที่คนงานเข้าไปทำเหมืองแร่หรือเอาแร่ที่เราได้มาจากเหมือง แล้วก็เอาไปถลุงนะคะเราโดยการให้คนงานเนี้ยข้ามไปที่มีโรงถลุงแร่ตรงนั้นเมื่อก่อนเราเรียกเป็นสะพานเหล็ก โคกขนุน ที่หลังเมื่อปีพ.ศ. 2561 เราเปลี่ยนเป็นเจ้าของผู้สร้างคือสะพานเหล็กบุญสูงตามนามสกุลที่ของท่านสร้างนะคะ
ตรงนี้คือสะพานเหล็กบุญสูงครับเป็นสะพานเหล็กคลาสสิกที่เชื่อมต่อระหว่างถนนบำรุงราษฎร์กับซอยโคกขนุนครับความยาวโดยรวมประมาณ200 เมตรสร้างจากเหล็กของเรือขุดแร่ครับด้านในก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านของผู้ที่ ทำเหมืองนะครับสะพานนี้สร้างขึ้นด้วยเหตุผลที่ว่าในสมัยก่อนนะครับ คนงานเหมืองจะข้ามจากฝั่งด้านในนะครับออกมาด้านนอกต้องพายเรือข้ามแม่น้ำตะกั่วป่าซึ่งมีความลึกแล้วก็น้ำที่เชี่ยวมากนะครับทางบริษัทขุดเหมืองก็เลยทำสะพานนี้ขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกและใช้มาจวบถึงปัจจุบันครับ
ต่อมาความเจริญรุ่งเรืองจากการค้าขาย ก็ทำให้เราไปชักนำคนต่างชาติเข้ามาว่า ตะกั่วป่านี้มันไม่ได้มีดีแต่เรื่องค้าขายอย่างเดียว ในตะกั่วป่ายังมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญอีกก็คือแร่ดีบุก จากการค้าขายก็เชื่อมโยงมาสู่แร่ดีบุก ก็ทำให้คนเข้ามาทำเหมืองแร่ พอทำเหมืองแร่ความเจริญรุ่งเรืองที่อยู่ในถนนอุดมธารายังไม่พอ ก็ขยายความเจริญขึ้นมายังถนนศรีตะกั่วป่า ซึ่งเป็นตอนนี้ก็เป็นถนนสายวัฒนธรรมเมืองเก่าตะกั่วป่าที่เรามีกิจกรรมอยู่ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
บ้านเรายังมีถนนสายวัฒนธรรม ซึ่งท่านสามารถมาดูแล้วก็มาท่องเที่ยวมาชิมมาช็อป ซึ่งสามารถยังมาดูการแต่งกายคือแบบนี้นะบ้าบานะคะ ซึ่งถ้ามาแล้วเราก็จะมีร้านให้เช่าเสื้อชุดบ้าบาแต่งนะคะ
อัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์และความภาคภูมิใจของคนในชุมชนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทำการแต่งกาย การแต่งกายของคนในชุมชน เราเรียกว่าชุดบ้าบา การที่มีชุดบ้าบานั้นเป็นการหลอมรวมของวัฒนธรรมของคนหลายเชื้อชาติที่มาติดต่อกับคนในตะกั่วป่า ถามว่าคนในชุมชนแต่งชุดบ้าบานี้ทำกิจกรรมไหมทำกิจกรรมได้ปกติขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่า ฐานะหรือโอกาสของคนในชุมชนด้วย การแต่งกายนี้ยังบ่งบอกถึงฐานะของคนในชุมชนได้ด้วยค่ะ
แล้วก็เรามีรถสองแถวตะกั่วป่าเราจะเรียกว่ารถสองแถวนะคะ เราไม่เรียกว่าโผท้องเหมือนภูเก็ต เราจะมีการรับ เวียนรอบตลาดแล้วก็ไปเที่ยวที่ จุดสำคัญสำคัญของการท่องเที่ยวของเมืองเก่าตะกั่วป่า ไม่ว่ากำแพงสะพานเหล็ก พอชมเสร็จแล้วท่านอาจจะมาเดินชิมช็อปตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นการอนุรักษ์อีกแบบหนึ่งนะคะของเมืองเก่าตะกั่วป่า
ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าไปที่ถนนวัฒนธรรมนะครับ ถนนคนเดินเมืองตะกั่วป่านะครับ ก่อนเข้างานก็จะมีมาตรการความปลอดภัยนะครับ จะมี วัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ วัดอุณหภูมิ 36.2 ครับ เจลแอลกอฮอล์แล้วก็ลงชื่อใช่ไหมครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราไปจุดเช็คอินต่างๆของเมืองตะกั่วป่านะครับ มีทั้งวัดโรงเรียนหรือว่าสะพานเหล็กแล้วนะครับ ที่แห่งนี้ครับถนนสายนี้เป็นถนนอีกสายหนึ่งที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของเมืองตะกั่วป่านะครับ เป็นถนนสายเมืองเก่า ที่ทั้งสองข้างนะครับ ยังมีตึกเก่าแบบชินู European สองข้างทางจะมีอาหารหลากหลายนะครับทำให้คนเฒ่าคนแก่นะครับ ที่อยู่ในถนนเส้นนี้นะครับ ได้ย้อนคิดถึงวันวานสมัยที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวกันครับ อย่างที่บอกครับถนนสายนี้ก็สองข้างทางจะมีขนมที่ย้อนถึงวันวานครับ อย่างเช่นร้านนี้ครับ ก็จะมี อันนี้เป็นขนมคลองแคลงใช่ไหมครับคลองแคลงถั่วแปบ นี่คลองแคลงครับ ถั่วแปบแล้วก็ข้าวเม่าครับคลองแคลงถ้วยเท่าไหร่อะครับ
ถ้วย15 บาทค่ะ
ถ้วยหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ว้าวอร่อยแบบขนมไทยครับคือหอมกะทิหวานแล้วก็หอมมะพร้าวครับ ที่นี่สองข้างทางนอกจากจะมีขนมไทยนะครับทำให้เรานึกถึงวันวานแล้วพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ยังใส่ชุดพื้นเมืองเพื่อเข้ากับธีมของงานด้วยล่ะครับ ที่นี่ศาลเจ้ากูไช่ตึงครับเป็นอีกหนึ่งศาลเจ้าครับที่ตั้งอยู่บนถนนย่านเมืองเก่าของเมืองตะกั่วป่าครับศาลเจ้าแห่งนี้ตามประวัตินะครับสร้างมาตั้งแต่ก่อนปีพุทธศักราช 2350 ครับนับว่าเป็นศาลเจ้าแรกๆของประเทศไทยนะครับที่เป็นศาลเจ้ากินผักครับ
เรายังมีความภาคภูมิใจในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของคนในชุมชนด้วย เช่น วัฒนธรรมหรือประเพณี ถือศีลกินผัก ตะกั่วป่าใช้ถือศีลกินผักไม่ได้กินเจ เพราะว่าเราใช้คำพูดนี้มาตั้งแต่โบราณ กินผักนี้มาอยู่คู่กับคนตะกั่วป่าตั้งแต่อดีต เพราะว่าคนจีนเวลาอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองเก่าตะกั่วป่าก็เอากิมซินก็คือเอาพระประจำตระกูลของตัวเองมาด้วย พอเอามาแล้วก็เอามาบูชา พอบูชาหลายๆคนเข้าก็รวบรวมไว้เป็นศาลเจ้า ศาลเจ้าเล็กๆ พอคนนับถือมากขึ้นก็เป็นศาลเจ้าใหญ่ขึ้น
อย่างร้านด้านหน้าของผมตอนนี้นะครับก็เป็นร้านที่ขายขนมเป็นขนมพื้นถิ่นของภาคใต้นะครับมีทั้งขนมเปี๊ยะขนมต้มอันนี้ขนมเทียนใช่ไหมครับขนมเทียนขนมเข่ง บ๊ะจ่างแล้วก็ข้าวต้มมัดนะครับขนมพวกนี้นะครับนอกจากจะเป็นอาหารพื้นถิ่นแล้วในวันตรุษจีนในการไหว้เจ้าขนมบางส่วนยังถูกนำมาใช้ไหว้เจ้าเพราะถือว่าเป็นขนมมงคลด้วยครับ
เราใช้ชื่อว่าขนมพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่น นี่ก็คือความภาคภูมิใจ ถามว่าภาคภูมิใจได้ยังไงในเรื่องอาหารและขนมพื้นบ้าน เพราะเราเป็นชุมชนที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมของสายพ่อแม่ที่มาจาก ต่างถิ่นแล้วก็คนพื้นถิ่น แล้วก็เอาวิถีชีวิตทั้งสองเชื้อสายที่มารวมหลอมรวมกันในชุมชน ด้วยการที่ สามีมาจากต่างถิ่นทานอาหารที่ไม่เหมือนกับคนพื้นถิ่นคนในพื้นถิ่นที่เป็นภรรยาก็ต้องพยายามรังสรรค์อาหารให้สามีทานได้ ก็เลยเป็นวิถีชีวิตที่เกิดจากความรักและความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ทำให้เรามีอาหารที่มีรสชาติที่แปลกแตกต่างไปจากชุมชนอื่นๆ
ครับวันนี้ผมขอเป็น อันนี้มีไส้ด้วยเหรอครับขนมเข่ง นะครับเอาขนมเข่ง2เข่งครับ แล้วก็ขนมต้ม2ชิ้นแล้วก็ขนมเทียนอีก2ชิ้นครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ด้านหน้าผมเห็นร้านขายโปสการ์ดครับก็เป็นธรรมเนียมปกติที่เราไปเดินถนนคนเดินตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปายเชียงคานหรือที่ไหนก็ตามนะครับก็จะมีร้านขายโปสเตอร์แม่เหล็กของที่ระลึกที่เป็นของที่นั้นๆร้านนี้นะครับเป็นร้านขายโปสการ์ดของ ตะกั่วป่าครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีของอะไรที่เป็นของน่ารักคิกขุเกี่ยวกับตะกั่วป่าบ้างครับ อันนี้ ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับเป็นแม่เหล็กชุดบ้าบ่าย่าหยาเป็นแม่เหล็ก ลายพื้นเมืองของตะกั่วป่าครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี นี่สะพานเหล็กบุญสูงวันนี้ที่เราไปมาครับ สะพานเหล็กบุญสูง แล้วก็เป็นสถานที่เมืองเก่าเป็นแมปของตะกั่วป่าครับ นอกจากนั้นก็ยังมีโปสการ์ดด้วย
ในการทำการท่องเที่ยวหรือในการศึกษาประวัติศาสตร์ของเมือง ควรที่จะไปในทิศทางไหน ทุกอย่างมันจะต้องสอดรับกันนะฮะเหมือนวัฒนธรรมจะอยู่ได้ต้องอาศัยการท่องเที่ยวค้ำจุน และวัฒนธรรมก็คือเป็นสินค้าชิ้นเอกของการท่องเที่ยวฉะนั้นต่างก็ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน หลายภาคส่วน ได้ให้ความสนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์นะเพื่อต้องการจะทำให้สิ่งเหล่านี้ มันหยั่งรากลึกแล้วก็ให้ คนรุ่นหลังๆ ที่ ใส่ใจประวัติศาสตร์นะจะได้รับรู้นะครับ
เราจับมือหรือว่าเราได้รับการอนุเคราะห์จากเทศบาลเมืองตะกั่วป่าเอาวิถีชีวิตวัฒนธรรมและ ขนบธรรมเนียมประเพณี ของคนในชุมชนบรรจุเอาไว้ในหลักสูตรของโรงเรียนทั้งของเทศบาลเพื่ออนุรักษ์และก็สอนให้ลูกหลาน ได้รู้ถึง รู้และความภาคภูมิใจในวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่บรรพชนหรือปู่ย่าตายายตัวเองสร้างเอาไว้ให้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีแล้วกินไม่หมดหาใหม่ไม่ได้เพราะนั้นเราต้องรักและก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมที่เรามีอยู่นี้ให้คงอยู่กับคนในชุมชนตลอดไปค่ะอย่าฝากไว้แก่คนรุ่นแก่ๆคนแก่ตายไปรุ่นลูกรุ่นหลานจะต้องมาเชื่อมโยงและต่อยอดกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของคนในชุมชนได้อย่าง ต่อเนื่องกันค่ะ
เมืองตะกั่วป่านะครับเป็นเมืองที่มีอารยธรรม วัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นของตัวเองอย่างชัดเจนครับ คนในชุมชนรู้คุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ได้ดีครับ คนในชุมชนจึงนำเรื่องเหล่านี้นะครับ มาบอกเล่าให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบ เพื่อพลิกฟื้นชีวิตของเมืองตะกั่วป่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ถ้ามีโอกาสอยากเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนลงมาสัมผัสตะกั่วป่าด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายนี้นะครับ เรียนรู้ที่จะอยู่คู่กับโควิดอย่างปลอดภัย ออกจากบ้านสวมแมสหมั่นล้างมือและรักษาระยะห่างครับ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ